วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามา
นิสัยไม่ดีเลยเนอะ
เออ ใช่
พี่ทามจะเข้าแถวแล้ว โอเค โอเค
วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกลต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามาจงตั้งเอาใจเจ้าเป็นสันเภาอันโสภาความเพียรเป็นโยธาแขนซ้ายขวาเป็นเสาไฟนิ้วเป็นสายยางสองเท้า
นิสัยไม่ดีเลยเนอะ ไปกินข้าวปะปะ มองหน้าทำไมอ่ะ ล้างให้หน่อยดิ
ล้างเองไม่ได้เหรอ
ล้างล้างไปเถอะ
หัดปรับปรุงตัวซะบ้างนะ
เฮ้ย ทำไมสองคนนั้นไม่มาโรงเรียนวะ
ไม่รู้สิ เดี๋ยวมามั้ง
ตลาดเรื่องทุกอย่างเป็นทางที่ถ้าลืมอดีตจะได้จะวิ่งไม่ใจจะอยู่ เฮ้ย เหนื่อยว่ะ ทำไมสองคนนั้นไม่มาโรงเรียนวะ
นั่นสิ
คิดคิดแล้วเราไม่น่าไปแกล้งพวกนั้นเลยเนาะ
จริงด้วยว่ะ
สองคนนั้นยังไม่มาอีกว่ะ ไปทำเวรก่อนปะปะ เฮ้ย ทำไมสองคนนั้นมาโรงเรียนไวกันจังวะ เออ นั่นดิ
อ้าวทำไมเมื่อวานไม่มาโรงเรียนอ่ะ เป็นไข้ไม่สบายนิดหน่อย
อ๋อ มามามาช่วยกันทำ
โอเค โอเค เดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปเก็บก่อนนะ
โอเค โอเค มามาเดี๋ยวเราช่วยล้าง โอเค โอเค
เหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามาจงมันมั่นหมายใจอย่าได้ค้านการวิชา วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกล ต้องยาก
นักเรียนทั้งหมดต้องเตรียมตัวเคารพธงชาติธงขึ้นตรง ประเทศไทยรวมและเลือดชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยลูกรวนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยเนื้อร่วมไม้เรา ก็ทอเพื่อ
เอาหน่อยดิทำไมไม่ล้างเองล่ะ ล้างเองไม่ได้เหรอ ล้างล้างไปเถอะ ปรับปรับปรุงตัวซะบ้างนะ ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้เบิร์น ไอ้เบลเอาลงไป เฮ้ย อย่ากดเลย รีบทำจะเข้าแถวแล้ว โอเค โอเค เหนื่อยขนาดนี้
อะไร
เหนื่อยจัง
เหนื่อยจังอะไรเล่า
จำบทไม่ได้
เหนื่อยวะ
เหนื่อยจัง เหนื่อยวะ ทำไมสองคนนั้นไม่มาโรงเรียนวะ
นั่นสิ
ที่คิดแล้วเราไม่น่ามาแกล้งพวกนั้นเลยเนาะ
ทำไมสองคนนั้นไม่มาโรงเรียนนะ ก็ ตรงตรงไหนจะมันขึ้นมันจะไหว จะรีบกดทำมือสักที เก็บไปละ
สเลด
เด็กไม่ดีซีนหนึ่งคัดหนึ่งเทคหนึ่ง
สเลด
เด็กไม่ดี ลืมอ่ะ
เด็กไม่ดีคัด เทคข้อมูลแหละ
เอาไป
เด็กไม่ดีซีนหนึ่ง คัดหนึ่งเทคสอง
เราไม่น่าไปแกล้งพวกนั้นเลยเนอะ
สเลด
เด็กไม่ดีซีนหนึ่งซีนสิบเอ็ดคัดสิบเอ็ดเทค
คัด สเลด
เด็กไม่ดี ซีนหนึ่งคัดซีนสิบเอ็ด
หนึ่งสองเด็ก
สเลด
เด็กไม่ดี หนึ่งซีนสิบเอ็ดคัดหนึ่งเทคหนึ่ง
คัด
Action action อยู่ ไม่บอก action เราแล้วก็จะแสดงไหมเนี่ย
Action
เอาไหม
ไม่ทันแล้ว Slate
เด็กไม่ดีซีนสิบเอ็ด cut หนึ่ง take หนึ่ง
Action
วิชาเป็นสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกลต้องยากลำบากไปถึงจะได้สินค้ามาจงตั้งเอาใจเจ้าเป็นสำเภาอันสุภาพนิ้ว
Slate Slate
เด็กไม่ดีซีนสิบเอ็ด cut หนึ่ง take หนึ่ง
Action
วิชาเหมือนสินค้าอันมีค่าอยู่เมืองไกลต้องยากลำบากไปจึงจะได้สินค้ามาจงตั้งเอาใจเจ้าเป็นสำเภาอันสุภาพความเพียรเป็นโยธาแขนซ้ายขวาเป็นสบัน